สวัสดีครับทุกท่านในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูบอนสีในตู้นะครับ ซึ่งเป็นสวนเล็กๆที่ไม่ได้เน้นขายนะ เน้นทำจำนวนและปลูกชื่นชมนะครับ ถ้าต้นไหนมีจำนวนเยอะๆก็จะแบ่งขายกันบ้างเนาะ จาก EP ที่แล้วคลิปที่แล้วผมได้พาไปดู นอกตู้แล้ว ทีนี้เรามาดูในตู้บ้าง ในตู้ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะแต่ก็อยากจะให้ดู นี่นะครับ ให้ดูประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นวังน้ำทิพย์ อันนี้ก็เสน่ห์ดารา นี่ โอ้ อุ้ยทำไมองค์หญิงอุ้ยองค์หญิงทอฝันต้นนี้สวยมากๆเลยครับพี่น้อง นี่ ถาดนี้จะเป็น ไม้เมล็ดทั้งหมดนะครับ ยังไม่มีแววสักต้นเลย <laughs> เลยปลูกทิ้งไว้ก่อนนะ อันนี้ก็ไม้เมล็ดเหมือนกันนะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวถ้าเจอต้นไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ถ้าแนะนำหมดคงโอ้โห นาน อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทศกัณฐ์แผงที่สั่งมานะอันนี้เท้ามหาพล เท้ามหาพลเห็นไหมเป็นบอนป้าย ที่จริงก็น่าเอาออกมาหมดแล้วแหละแต่ว่าไม่มีเวลาจริงๆนะครับ นี่ต้นนี้น่าสนใจมากนี่ ปิ่นสีรุ้งนะครับสวย นี่สวยมากๆเลย มันก็จะเป็นไม้เมล็ด ศิลาหุ้มทอง เอ๊ะต้นนี้คืออะไรน้อยเนาะ น่าจะเป็น หลวงตาเมืองแผงหรือเปล่า นะ นี่ก็ไม้เมล็ด อันนี้เพิ่งโผล่ สอนสีตรังนะครับ พี่น้องจำไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ปักไว้เลยจำไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับนี่ ต้นนี้ ใส่แก้วครอบไว้คืออะไรบ้างนะ ลูกไม้สายเปลือกนี่เพิ่งผ่าแม่น้องไปสวยอันนี้สวยมากๆเลยนะครับ โอ้ยทำยังไงจะมีรูปแม่ให้ดูเนาะนี่เนาะ แต่ บอกเลยว่าสวยมากๆตัวนี้ เพิ่งผ่าเพิ่งโผล่ นี่9 ทับ บอนสวยอมตะอีกต้นหนึ่ง อมรรัตนโกสินทร์ อันนั้นลูกไม้ใบเล็กๆลูกไม้หมดเลยนะครับเนี่ย นี่ธาตุบางแก้ว ธาตุบางแก้วก็เริ่มจะมีดอกโผล่ขึ้นมาแล้ว นี่สาวนครชัยศรี ต้นไหนที่น่าสนใจผมจะแนะนำให้นะครับ นี่ อันนี้ก็ลูกไม้นี่ลูกไม้ใบดำเข้มเลยพี่น้อง อันนั้นก็ลูกไม้ใบเข้ม เพิ่งผ่าไป อันนี้ลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้ นี่ อันนี้เป็น ดารานพรัตน์ ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะฮะ <laughs> บอนมีชื่อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้สั่งเลยนี่ก็เป็นลูกไม้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกไม้นั่นแหละครับ อะไรอีกเนาะ เดี๋ยวไปดู ตู้ต่อไป มีอยู่2ตู้แค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีเยอะ เพราะว่าพื้นที่ไม่พอ เห็นไหมเห็นน้องน้ำแข็งใสไหมครับถ้าดูจาก คลิปที่แล้วนะน้องน้ำแข็งใสที่ผมแนะนำที่เอาไว้นอกตู้อีกหนึ่งต้นน่ะสวยนะครับ ที่ผมได้แยกหน่อมา นี่จะเป็นหลวงตาเมืองแผงหลวงตาเมืองเนี่ยผ่าแผงได้หลายต้นเลยนะครับแผงก็จะออกประมาณนี้แหละเหลืองๆเขียวๆขาวๆบ้าง อันนี้เท้าไกรสอนบอกเลยนะครับถ้าน้องโตเต็มที่สวยมากๆเลยอันนี้จะเป็นเบบีที่เอาออกมาจากกล่องนะฮะที่เอาไว้ ตอนผมผ่าเนาะผ่าหัว ชิ้นผ่า น้องงอกมาก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ ไม่กล้าโพสต์ขายบางที เราไม่ได้มาทุกวันเนาะบางทีโพสต์ขายไปมันอาจจะ ไม่ได้มา ส่งให้ทันทีกลัวลูกค้าหาว่าเป็นมิจฉาชีพนะฮะ <laughs> เพราะว่า มาบ้านเนี่ยมัน มาสวนเนี่ยมันก็เป็นอาทิตย์ละครั้งอ่ะ แต่ก่อนเนี่ยแพ็คบ่อย เพราะว่าได้กลับบ้านบ่อย นี่ อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสี กลุ่มนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเบบีอันนี้9ทับเห็นไหมครับนี่ ขนาดนี้ก็แบ่งได้เลยนะครับนี่แต่ว่าไม่กล้าขายถ้าท่านใดสนใจ ก็ทักมาตามไลน์นั่นแหละ เพราะว่าเฟซผมโดนระงับ ไม่กล้าให้เฟซไปเดี๋ยวกลัวมันโดนระงับอีกนะครับ อันนี้นินอัยลา เบอร์โทรที่ผมให้ไปสามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับทักมาเลยปลอดภัยกว่า ทักไลน์มา ดีที่สุดนะครับ ไม่มีการโดนบล็อกโดนอะไรแต่ถ้า Facebook อ่ะ โอ้โหตอนนั้นซวยมากเลยขายบอนสีได้แต่โดนเฟซระงับก่อน เขาหาว่าเป็นมิจฉาชีพเขาไปแจ้งความเลย บัญชีผมโดนระงับไปหลายวันเลยนะตอนนั้นอ่ะ เราไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าเฟซมันมาระงับก่อน นี่แหละความซวยของคนเนาะช่วงจังหวะชีวิตคน อันนี้อะไรเนาะยักษ์วายุภักษ์อ๋อ <laughs> เบบียักษ์วายุภักษ์นะครับ เดี๋ยว ต้นไหนที่น่าสนใจผมจะทำเป็น EP แยกมาให้ดูนะครับ ว่า น้องสวยยังไงบ้างนะต้นไหนที่ชอบบ้างต้นไหนที่สวยบ้างพอมีแววก็จะทำ EP แยกออกมาเรื่อยๆให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไม้มีไม่เยอะนี่พี่น้อง อาจารย์เมือง อาจารย์เมือง เนี่ยสวย อะไรอีกนะนี่อาจารย์เมืองมีแต่ต้นที่สวยเลยอ่ะเห็นไหม เนี่ยนะอีกต้นหนึ่งเนี่ย สวยมากๆเลยพี่น้องอาจารย์เมือง ไม่ผิดหวังเลยนะครับผ่าออกมาเนี่ยนะอาจารย์เมืองนี่ อันนี้จะเป็นต้นแม่น้องเลยนะครับแต่ว่า เป็นต้นที่เขาเรียกว่าต้นอะไรนะต้นจอมแล้วทีนี้ใบอันนั้นอ่ะมันยุบไปแล้วเหลือแต่ตอทีนี้ก็เหลือแค่นี้ประมาณนี้นะครับ นี่ต้นแม่ของอาจารย์เมืองเลย ต้นไหนอีกที่น่าสนใจก็มีประมาณนี้นะครับฝากสวนเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะครับ มีทั้งหมด2ตู้ <laughs> มีทั้งหมด2ตู้ เน้นปลูก เรื่อยๆนะฮะเน้นปลูกเรื่อยๆ เอ้าต้นนี้ลืมแนะนำอันนี้ปู่ฤาษีตาไฟยังไม่เต็มที่นะครับ โอ้ยอันนี้โอ้ลืมเห็น สาวนครชัยศรี <laughs> มันด่างจัดขนาดนั้นเหรอลูก ประมาณนี้นะฮะเป็นสวน ย้ำนะครับเป็นสวนเล็กๆที่ไม่ได้เน้นขายโดยเฉพาะแต่ว่าเน้นปลูกเพื่อชมความสวยงามและถ้าต้นไหนมีจำนวนก็จะแบ่งขายบ้างนะครับ อย่าลืมแอดไลน์นะฮะตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ในนี้เลยนะครับ ไม่อยากบอก Facebook เพราะว่ากลัวมันโดนระงับอีกนะ ไลน์ปลอดภัยที่สุดเอาให้ดูอีกรอบนะครับนอกตู้ ช่วงนี้ฤดูฝนเนาะ ฤดูฝนก็จะนั้นนิดนึง บอนก็จะสวยนิดนึง นี่นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ